โหชุด
เอฟชุด
พี่จอยดาราร่วม
แล้วตรงนี้นะคะ
แล้วฝั่งนี้นะสีเขียวนะหนึ่งสองหนึ่งสอง
พี่แต้วนี่จ้าหนึ่งสองสาม หนูนั่งกล้องลาย อ่ะแต้วจ๋ากล้องลายเสือต่อเลยจ้าหนึ่งสองสวยมาก
ชุดวาวมาก
ใกล้มาก
ใกล้มาก
ตากล้องนี้นะ
พี่แต้วขาตรงนี้
แล้วมองใกล้ใกล้ยังมองว่านะ
แต้วขยับถึงไปกลับตรงนี้นี่เอามาติดไฟมาติดทุกคนเลยนะ
สิบเก้าแปด
อ่ะเดี๋ยวค่ะแต้วอันหนึ่งสองแต้ว
คุณสาวเสร็จแล้วฝั่งนี้
พี่หนุ่มก่อนแต้วจ๋า แต้วกล้องพี่นะ
พี่หวานเธอจะต้อง
อ่ะเดี๋ยวกล้องนี้ด้วยนะ
โอเค โอ้